At หัวหิ
เย้
นตอนนี้นะครับอยู่กับเราน้องมาลีและนี่ ส้มมาลี
น้องมะตูม
นี่น้องมาลีนี่ส้มมาลี
<laughs> อ่า
ไม่อันนี้น้องมะตูมนะฮะ
โอเคนะคะ
สุขสันต์วันแม่ทุกๆท่านที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วก็แม่ๆทุกคนที่อยู่บริเวณในงานนี้แต่วันนี้อย่างที่บอกนะครับว่า Amazing Food Festival เดินทางมาถึงเป็นวันสุดท้ายน้องมาลี
ว้าว อืม อืม ใช่แล้ว
และเรายังคงมีร้านดังร้านเด็กที่คัดเฟ้นมา
โอ้โห
ระดับมิชลินไกด์เลย
ว้าว เพราะฉะนั้นพูดขนาดนี้ใครอยากจะทานมิชลินกันบ้างใครที่อยากจะทานนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าอย่าบอกนะฮะว่ากินอย่างเดียวแล้วกลับได้เลยเพราะ
อืม ค่ะ
เรายังมีอีกสองคอนเสิร์ตนะฮะไม่ว่าจะเป็นมอร์วาสุและส้มมาร
ว้าว อืม ส่งมารี เดี๋ยวีได้เจอกันแน่นอนนะคะ
ถูกต้องครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้ขออนุญาตพาทุกคนไปเดินดูก่อนดีกว่าไหม
ไปเลยเพราะว่าตอนนี้มารีก็หิวแล้ว
อ่า
คือเมื่อสักครู่แอบฟังเพลงไปเพลินๆ
อ่ะ แม่แม่ตามมารับรับค่าตัวรับค่าตัวลูกไปแล้วมาช่วยกันทำงานหน่อย
มาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> มาเลยสวัสดีนะคะ
สวัสดีแม่แม่ทุกคนด้วยนะฮะชาวหัวหินน่ารักเสมอเลยมาลีจ๋าสวัสดีครับ
ป่ะ อืม สวัสดีค่ะตอนนี้ทุกๆคนนะคะ
ไหนดูสิ
สามารถตามพวกเรามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานอาหารกัน ซึ่งงานของเราเนี่ยมีหลากหลายโซนนะพี่มะตูมแต่เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเดินมาโซนแรกกันก่อน
ได้เลย
ฝั่งตรงด้านนี้ค่ะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็น Thailand Tourism Award เป็นรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ชุมชนบ้านมาร้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่มือคุณคืออะไรครับคุณมาลี
นี่อันนี้เป็นกล้วยอบเลิศรสร้านคุณอีทนะคะนี่น่าทานมากแล้วคือหนึ่งแพ็คนี่คือแบบว่าเอาไปแจกได้ทั้งหมู่บ้านเลย
หลด เออ
ใหญ่มากๆนะคะ หรือใครที่บอกว่าอยากจะทานขนมอื่นๆนี่มีอีกเพียบอันนี้แต่ว่านี่ค่ะพี่มะตูมเผื่อพี่มะตูมอยากท่องเที่ยวเผื่อ
ครับ เอ้ย ไหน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 
เผื่ออยากจะท่องเที่ยวนะคะ มารีแนะนำตรงด้านนี้กับ Trip Nice Day เดี๋ยวนะทำไมเข้าไปใกล้ขนาดนั้นนะคะ ปกติจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ตรงนี้มีอะไรขายจ๊ะ
ครับผมของเราก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับ Trip จะเป็นร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวที่พักโรงแรมต่างๆด้วยครับ
อืมว้าว อืม พี่มะตูมมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ เพราะถ้าหากว่าสงสัย
เยอะอะพี่ว่าอธิบายไม่หมดหรอก add ไลน์ไว้บอกข้อมูลข่าวสารที่เป็นการส่วนตัวได้
อ่า ได้เลยเราต้องรีบ add ไลน์ไว้ รวมถึงทุกๆท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะลูก
ก็สามารถ add ไลน์ได้เป็น at trip nice day นะคะ นี่ยกตัวอย่างมีเป็นของขวัญมามอบให้ด้วยนะคะอันนี้รางวัลสุดท้ายแล้วนะ
อะไรทมารีอะไรอะไร คืออะไรอ่ะ
เป็นแบบกระเป๋าเป้ ก็คือ
อุ้ย
เอาอันนี้อันนี้คือรางวัลสุดท้ายแล้ว เพราะว่าวันสุดท้ายแล้วด้วย
กระเป๋ากระเป๋าเป้ใบใหญ่พอที่จะใส่ความรักของเราสองคนเลยเหรอ
อุ้ย โอ้ยไปเถอะ
ดีมาก
เดี๋ยวเธอต้องไป add ไลน์คุยกันต่อ
เออ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณทริป Nice Day ครับ
ค่ะ มาต่อโซนด้านนี้
มา โอ้ ฉันร้อนนะฉันร้อนอีกแล้วมาลีฉันร้อน
มาอีกแล้ว ร้อนอีกแล้ว มันร้อนเพราะอะไรคะ อุ้ย
ร้อนเหลือเกินนี่มันนี่มันร้านผัดไทยหรือว่าวัดเนี่ยทำไมฉันร้อนขนาดนี้
อุ้ย
มันคืออะไร
<laughs> ผัดไทยไฟทะลุ โอ้โห
มาจากถนน ดินสอต้องบอกก่อนนะมารีว่าที่ถนนดินสออ่ะ
ค่ะ อืม
ต่อคิวยาวแล้วนะ
ยาวเวอร์
มาที่นี่คือมาเสิร์ฟตรงนี้ได้เลย
นั่นนะสิ คือไม่ต้องต่อคิวนะเนี่ย มาถึงปุ๊บ เสิร์ฟปั๊บแบบนี
วัน้นี้ฉันมีคนชิม
อุ๊ย ยังไง
คุณแม่เชิญค่ะ
คุณแม่ค่ะ นี่เลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะนี่กิมงวนลูกชิ้นปลาตรงด้านนี้นะคะ
นะฮะ
คุณพี่มะตูมค่ะจะเห็นได้ว่าเรามีรางวัลมิชลิน เรียงกันแบบเยอะมากตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปีนี้ หรือเรียกได้ว่า สี่ ปีซ้อนเลย
ต้องเรียกว่าถ้าเป็นนางงามนี่นะก็คือฟาดมงฟาดตำแหน่งมาสี่ปีซ้อน
อ่าฮะ โอ้โห มิชลินที่เป็นสไตล์แบบส้มตำกันบ้างดีกว่า กับร้านเป็นลาวนี่เลยโอ้โหเป็นไงคะอร่อยทุกเมนูเลยเนาะที่
ว้าว
อร่อยทุกร้านเลยทำไงดีล่ะ
ทานมา อืมต้องซื้อทุกร้าน
อร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้นะมีข้าวเหนียวนะจบเลยมารี
ค่ะ ใช่ไหม
จบเลย
อืม
จิ๋ม
อื
ซึ่ง
ม
ไม่ใช่จิ๋มธรรมดาแต่
ยังไง
จิ๋มน้อย
อุ๊ย
จิ๋มน้อยหอยนางรม
น่ารัก อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบอกเลยว่ามาตูกับคุณแม่ไม่รู้มารีหรือเปล่านะเราเป็นแฟนของหอยนางรมชอบกินหอยนางร้มมาก
ค่ะ โอ ย มารีก็ชอบมากเหมือนกันคุณคุณแม่คุณคุณแม่ยืนมายืนตรงนี้เลยมายืนด้วยกันเลยมา
จัดมาให้หน่อย เอามาให้หนึ่งเอามาให้หนึ่งโดบหน่อยครับพ่อ
อืมมา
เออนี่ดูวิธีการทำเอาแบบรวดเร็วฉับไวตอนนี้คุณเหลือเวลาอีกแค่สามสิบวินาทีนะคะ
เออ ชุบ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  สามสิบวินาที
คุณต้องจัดจานแล้วค่ะเชฟป้อมบอกว่าคุณต้องจัดจานแล้วค่ะ
ตอนนี้เหลืออีกยี่สิบวินาทีค่ะ
ยี่สิบสุดท้ายค่ะคุณต้องจัดจานแล้วค่ะ
ยี่สิบวินาที
คุณเอาลูกเข้ามาในครัวได้ยังไงคะคุณต้องจัดจานแล้วค่ะเชฟป้อมเชฟเอียนไม่โอเคค่ะ
อีกสิบวินาทีสุดท้ายค่ะมาสิบเก้าแปด
เก้าแปดเจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี
สี่
่
สาม
สามสองโอ
สอง หนึ่งเย้
้ซึ่งเสิร์ฟกระถินพร้อมหนังยางเลยนะฮะ
กลัวไม่ทันเวลากลัวไม่ทันมา
ไปไหนต่อมาลี
เรามาตอนนี้นะคะแอบขึ้นมาที่ภาคเหนือกันบ้างดีกว่าเราก็ต้องนึกถึงเนาะเป็นพวกแบบว่าแคบหมูกากหมูนะคะคู่กันกับน้ำพริกหนุ่มนั่นเองเพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านโอ้โหหิ
ไหนเนี่ย โอ้โหหิว
ว
บอกเลยว่าเป็นหมูกระจกมาพร้อมกับน้ำพริกคั่วแบบน้ำพริกหนุ่มแซ่บๆขายเป็นเซตแบบนี้นะครับซึ่งวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยก็คือซื้อชุดหมูกระจกหนึ่งถุง
ค่ะ อืม โอ้โหแซ่บมาก ค่ะ อ่าฮะ
น้ำพริกหนุ่มหนึ่งกระปุกสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้น
ราคา ว้าวโอเคได้ทานกันแบบหนึ่งถุงใหญ่ๆแบบนี้ซึ่งมารีทานหมดกระปุกไปแล้วด้วยนะคะเพราะมันแซ่บมาก
ซึ่งมาลีกินกระปุกเข้าไปด้วยใช่ไหมฮะหนูอยู่
<laughs> ไม่เหลือแม้แต่ฝา
โอ้โหมันอร่อยจริงฝากไว้ด้วยครับ
บ้าบอ
โอ้โหหิวฮะ
โอเค ระหว่างที่เราเดินกันเนี่ยค่ะพี่มะตูมมันก็จะมีเป็นโซนถ่ายภาพได้ด้วยนะ
จ๋า เออคือต้อง
ยกตัวอย่างเนี่ยฝั่งด้านขวา
นี่นี่นี่ตรงนี้เลยเราจะเห็นเลยว่าเขาจำลองนะครับเป็นสถานีรถไฟ
อ่า ใช่แล้วอุ๊ยเก้าอี้ว่างพอดีเลย
นะ
เราต้องนั่งชิล
เออ
แบบนี้
แต่ก่อนที่เราจะไปต่อบอกก่อนนะฮะว่าจริง ๆ แล้วว่าถึงความสนุกสนานของ Amazing Food Festival สองพันยี่สิบสี่จะจบลงที่นี่วันนี้วันสุดท้าย
อืม ค่ะ อ่าฮะ
แต่เรายังคงไปเจอกันได้อีกที่งาน
ซ้ำ
วิจิตร
ใช่แล้ว
อ่า
วิจิตรห้าภาค at ประจวบคีรีขันธ์นะคะซึ่งสำหรับงานนี้ค่ะเราเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเป็นในวันที่
ถูกต้อง
สิบเจ็ด แล้วก็อยู่กันยาวๆไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นชาวหัวหินทุกท่านห้ามพลาดค่ะ
เพราะฉะนั้นติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจนะครับ เพราะว่างานของเราจัดตั้งแต่
อืม
สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า เหมือนที่น้องมาลีบอกนะครับผม
ค่ะ
ตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนไปเลยนะมาลี
ใช่
วันที่ สิบสี่ สิงหาเนี่ย เราจะมีการแสดงพิเศษรอบสื่อมวลชนก่อน
ถูกต้อง
ยังไม่ได้เปิดงาน
ยังไม่เป็นพิธีเปิด เพราะพิธีเปิดจริงเราจะไปเปิดกันเป็นวันที่ สิบเจ็ด
ใช่ ซึ่ง สิบเจ็ด มะตูมขออนุญาตส่งไม้ต่อให้กับพี่สาวเจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุ
ใครเอ่ย อุ๊ย พูดปุ๊บรู้เลย
ดีเจบุ๊กโกะมาที่นี่ด้วยจ้า
ว้า ว นั่นแหละ เพราะฉะนั้นชาวหัวหินทุกคนจะได้เจอกันนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง วันที่ สิบเจ็ด นะหรืออย่าลืมสามารถมาท่องเที่ยวกันได้อยู่กันยาวๆกันไปค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเนี่ยอะไรอย่างที่บอกว่าสำหรับรอบนี้จะเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมงานกันแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องกลับบ้านอิ่มอร่อยกันแล้ว
เอา
เดินขยับขึ้นมาข้างหน้าได้เลย
เพราะว่าเราศิลปินต่อไปเป็นใครนะฮะ
สำหรับถัดมานี้นะคะ เดี๋ยวทุกท่านจะได้มาเจอกันกับคุณมวสุใน เอฟ ซี อยู่ไหน
ขอเสียงหน่อยได้ไหม ว้าววาวสุมารอแล้ว
วู้
และมีใครในที่นี้รอปิดท้ายด้วยส้มมารีบ้าง
วู้
โอ้โห บอกเลยว่าศิลปินอีกสอง section ที่เหลือของเราจะมาสร้างความสนุกสนานและก็สร้างเพลงเพราะๆบนเวทีแห่งนี้ให้ทุกท่านนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
เรียกว่าพาแม่มาเดินในวันแม่ ให้แม่นั่งชิมอาหารรอส่วนตัวเองมาหวีดผู้ชายหน้าเวทีกันได้เลยจ้ะ
อืม โอเคได้เลย เพราะฉะนั้นจริงๆ ตอนนี้มารีเชื่อว่าทุกๆท่านพร้อมแล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าทุกท่านพร้อมแล้ว
ครับผม
ขอเชิญทุกๆท่านไปพบกับ
พบกับคอนเสิร์ตเซตต่อไปของเราขอเสียงทุกท่านให้กับวง
กับ คุณมวสุ
วัส